สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan นะครับผมยินดีต้อนรับที่ทุกคนเข้าสู่นะครับไลฟ์ประจำสัปดาห์เนาะนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมีเสริมในเรื่องของนะครับการ pending การ limit order นะครับผมแล้วก็จะมีการเสริมเรื่องของเราจะ limit order ยังไง แล้วก็รวมถึงการใช้นะครับ PA นะครับหรือว่าการ approaching เนี่ยมันคืออะไรวันนี้ผมจะมีการเสริมให้เนาะนะครับผมคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ พฤติกรรมของ price approaching เนี่ยมันคือการที่เขาเรียกว่าลักษณะของการฟอร์มตัว นะครับลักษณะของการฟอร์มตัว การฟอร์มตัวเนี่ยนะครับมันมีฟอร์มตัว มีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับมันจะมีรูปแบบการฟอร์มตัวเพื่อ ไปต่อกับการฟอร์มตัวเพื่อกลับตัวนะครับสิ่งสำคัญที่เราจะเทรดเนี่ยหรือว่า PA เนี่ยนะครับมันต้องเป็นการฟอร์มตัวเพื่อกลับตัว ไม่ใช่ฟอร์มตัวเพื่อไปต่อ นะครับฉะนั้นเท่ากับว่าเวลาเรา จะเข้าเทรดเนี่ยนะครับคือสิ่งสำคัญคือการที่เราจะตีโซนไว้รอก่อน นะครับเราจะตีโซนไว้รอก่อน หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือการที่ เรารอให้ราคาเนี่ยมันเกิดการฟอร์มตัวนะครับการฟอร์มตัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเหมือนกับ สามเหลี่ยมปากปิดไหนใครเคยเห็นสามเหลี่ยมปากปิดบ้าง นะครับใครเคยเห็นสามเหลี่ยมปากปิดบ้าง คือมันจะปากกว้างๆก่อนแล้วก็มันจะปิดอย่างเงี้ยครับเป็นประมาณนี้ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า pattern นะครับ rising wedge นะครับมันจะเป็นลักษณะของ rising wedge ก็คือ ฐานเนี่ยมันจะกว้างมากๆเลย แล้วก็ปากมันจะแคบนะครับ แคบแล้วก็บีบอัดราคาสุดท้ายพอเวลามันเจอ setup เนี่ยมันจะทิมมันจะพุ่งลงเลย ปึ้งลงมานะครับ แบบนี้เป็นต้นนี่เนี่ยทุกคนดูนะเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆประมาณเนี้ย มันอาจจะไม่ได้แหลมแบบนี้เป๊ะ100%นะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมปากกว้างแล้วมันก็จะบีบ นะครับ อันนี้คืออีกประเภทหนึ่ง ประเภทนี้คืออย่างนี้ครับ ประเภทนี้คือการที่ราคาเนี่ยพักตัวแบบนี้ พักตัวแบบนี้นะครับ บีบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็พุ่งฟึบแล้วก็ลง แบบนี้เห็นไหมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ก็คือ มันมีการเบรก2แนวแล้วก็ไป เคลียร์แล้วก็ค่อยทุบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็คือ มันจะเป็นภาคต่อกันของอันนี้ ก็คือบีบบีบบีบแคบก่อน บีบแคบก่อน แล้วค่อยพุ่งแล้วก็ทุบ ซึ่งตรงนี้ก็มี setup อยู่นะครับ มี setup อยู่ แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งอันนี้ก็เหมือนกันนะเห็นไหม นะครับ มันคือการ approaching นี่ครับ นี่ครับ บีบ อันเนี้ยคล้ายๆอันนี้ แต่อันเนี้ยไม่มี setup นะ อันนี้ไม่มี setup เห็นไหมว่าราคามันไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ แต่เพียงแค่มันเทขายเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ อ่ะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ทีนี้เรามามองกันกลับกันบ้างกลับกัน อันนี้คือเป็นขาจากขาขึ้น เอ้ยจากขาลงใช่ไหม นะครับ แล้วก็คือเรารอให้ราคามัน sell แล้วก็คือเราก็จะ short ตรงนี้กันใช่ปะ นะครับ หรือว่าเราจะ sell ตรงนี้กันใช่ไหมนะครับแล้วก็คือภาพนี้เกิดขึ้น กับอีกรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสมมุติผมรอ buy ตรงนี้นะครับ ไม่สมมุติแหละผมรอ buy จริงๆ ผมรอ buy ตรงนี้ นะครับ ผมรอ buy ตรงนี้ ทีเนี้ยใน1ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมดูนะ เวลามันลงเนี่ยนะครับ คือห้ามลงต่อกันอย่างนี้นะครับ สมมติราคามันวิ่งลงมาปึ้ง แล้วทิ่มลงอย่างเงี้ยคือผมจะไม่เอาเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ โซนนี้ผมจะ cancel ในการเทรดทันทีนะครับ จะไม่เอาไม่ใช้เลย นะ ไม่แนะนำเหตุผลเพราะว่ามันเหมือนกับการเรารับมีดเขาเรียกว่ารับมีด มีดร่วงลงมาเนี่ยเอามือไปรับเลยครับ ทะลุเลยนะฮะทะลุเลย ฉะนั้นสิ่งสำคัญการที่เขาจะต้องเฉียง นะครับ ทุกคนลองพิมพ์ตามผมนะ พิมพ์ตามผม PA ที่ดีนะครับ ควรเฉียง 45 องศา <laughs> ไม่ต้องเอาองศาไปวัด มันจะโดยสายตาได้ เฉียงมา 45 องศา ยิ่งเฉียง ยิ่งเฉียงยิ่งดี แต่ประมาณ 45 องศาเนี่ยถือว่ากำลังโอเค กลางๆ ห้ามลงชันอย่างนี้ ไม่เอา ถ้าจะลงก็คือแบบนี้ครับปึ๊บ อย่างเงี้ยให้อภัยได้ โอเคไหม แต่ถ้าราคาลงมาอย่างนี้เลย ออกข้างอย่างเงี้ย โอ้นี่ยิ่งดีเลยนะครับ ดีดดีดดีดไกลมากนะครับ ดีดไกลมากถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นเวลาเราดูพวก PA หรือว่า Price Approaching เนี่ยนะครับ ต้องดูการฟอร์มตัวหรือว่าการที่เขาลงมา อ่ะ ยกตัวอย่างเห็นไหม ชุดเนี้ยนะครับ การลงมาเห็นไหม เขาลงมาไม่แรงมาก ถ้าเขาลงมาแรงมาก เขาจะชันมากๆ มันจะเป็นชันความเฉียงมันจะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าชันมาก อันนี้ถือว่ากำลังดี เห็นไหม ทุกครั้งที่เขาลงมาเนี่ยครับ เขาต้อง ไม่ชันมาก ไม่ชันมากเห็นไหม ดูนี่เห็นไหม อันเนี้ยดูดิ โอ้โห ดีดแล้วดีดแรงไหม เนี่ยเห็นไหมเวลาดีดดีดแรงไหมเพราะว่าอะไรมันออกข้างเยอะมากๆ คือมันไม่มีแรงอ่ะ ไม่มีแรงฝั่งตรงข้าม นะครับ เนี่ย ไม่มีแรงฝั่งตรงข้าม อ่ะอย่างอันเนี้ยชันเห็นปะทุกคนเห็นปะ อันเนี้ยชัน สังเกตไหมพอมันชันนี่ขนาดชันนะเนี่ย นี่ขนาดชันยังดีดแรง เพราะว่าอันเนี้ยมันมี time frame ใหญ่ control นะฮะอันนี้คืออีกกรณีหนึ่ง นะครับอ่ะเอาดูอันนี้เห็นไหม ออกข้างนะครับ ไม่ชัน เห็นไหมออกข้างไม่ชันนะครับ อันนี้ลงมาติด buy เด้งติด sell แล้วก็เท แล้วก็อันนี้ก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ อันเนี้ยชัน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรับใจเย็นๆรอก่อนรอก่อน นะครับ แบบนี้ อันเนี้ยเหมือนกัน เห็นไหม ลงมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยลงมาอย่างเงี้ย แรงเกิน นะครับเหมือนกันเลย อันเนี้ยลงมาแรงมากอย่าเพิ่งไปรับ buy มือขาดเลยนะมือขาดนะถ้ารับอย่างเงี้ย <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวไลฟ์ผมจะบินไหมเนี่ย <laughs> พูดความรุนแรงเหลือเกิน เมื่อกี้ นะครับไม่ควรฉะนั้น PA ที่ดีคือควรเฉียงประมาณ45องศานะครับจากสถิติแล้วมันจะดีมาก โอเคไหม นะครับนี่แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ทองคำก็ลงละนะครับเพราะว่าราคามันลงแรงเห็นไหม ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะลงต่ออย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมีโอกาสลงไปเลย นะครับแต่ว่าจุดเข้าที่ดีเนี่ยคือตรงนี้ นะครับคือชุดนี้ มันมี2จุดแหละที่จุดเข้าที่ดีคือมีตรงนี้1จุด ถ้าแรงขายเยอะมากๆก็คือติดตรงนี้ลงเลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือตรงนี้ครับ มีอยู่2จุดแค่นั้นเอง ฉะนั้นนะครับผมจะรอเลยครับว่าชุดนี้ เอาไว้เทรดครั้งหน้าคือเวลามันลงมา นะครับเวลามันลงมาอย่างเงี้ยสมมตินะครับ สมมตินะ ลงมาใช่ไหมครับปุ๊บ อาจจะเด้งตรงนี้เวลามันกลับขึ้นไปเนี่ยต้องระวังตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสอย่างเงี้ยปุ๊บ ถ้าไม่ยก มันจะเป็นภาพนี้ คือมันใช้แหละแต่ถ้าสมมุติมันต้องดูว่ามันมีการสร้างโซนแถวๆนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูว่าทุกคนแม่นเรื่องโซนไหมนะครับถ้าทุกคนแม่นเรื่องโซนก็ถือว่าจบละนะครับ มันคือการลักษณะของการกลับตัวนะครับก็คือเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม ลงมาเสร็จปุ๊บก็คือการฟอร์มตัวแล้วก็ขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือมีการ confirm ขึ้น นะครับด้วยชุดนี้นะครับปฏิเสธการลงนะครับผมตรงนี้คือกับปฏิเสธการลงแล้วก็ขึ้นต่อนะครับแล้วก็พอเบรกตรงนี้เสร็จปุ๊บไปละนะฮะไปยาวๆเลย โอเคฉะนั้นเนี่ยลงแล้วนะฮะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้คือทองคำก็อย่าเพิ่งรับ sell เอ้ยโทษทีอย่าเพิ่งรับ buy พูดผิดนะครับหน้า sell ตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่ใน time frame เล็กนะครับจนกว่าราคามันจะลงมาที่ ผมว่า จุดที่น่าสนใจนะ2397อ่ะ ถึงจะเริ่มแบบพิจารณาในการ buy ถึงจะเริ่ม นะครับ ยกเว้นมันจะมีข้อกรณียกเว้นของผมเลยนะยกเว้นว่า ตอนที่ราคามันลงมาเนี่ยเวลามันลงแล้วมันดีดกลับไวมากๆแล้วมันเริ่มยกมันยกอ่ะคือมันเอาง่ายว่ากดไม่ลงอ่ะคือกดยังไงก็ไม่ลงนาทีจะพุ่งอยู่ตลอดเวลา กรณีนี้ผมอาจจะหยุดในการ sell แล้วนะครับก็อาจจะเริ่มพิจารณาในการ buy แล้ว อันนี้ค่อยดูอัปเดตตามหน้างานแต่ถ้าเป็นภาพนี้อยู่นะครับผมยังให้น้ำหนักในการลงอยู่ ประมาณนี้สรุปนะครับพอเข้าใจเนาะ price approaching นะครับมันจะต้องเฉียงประมาณ45องศานะครับไม่ว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณไหนแต่คอนเซปต์ก็คือ45องศาครับมันมีหลากหลายหน้าตามีหลากหลาย pattern มากๆเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญคือการที่ตอนที่มันเกิด pattern หรือตอนที่ค่อยๆมันค่อยๆลงมันค่อยๆลงหรือเปล่ามันลงมาแรงมากๆไหมมันลงมาแท่งต่อแท่งไหมถ้าแท่งต่อแท่งไม่รับจนกว่าราคามันจะวิ่งออกข้างแล้วค่อยพิจารณาในการเข้าเทรดอันนี้คือ safe มากๆนะครับแล้วพอร์ตของคุณจะคือโอกาสในการเสียมันจะน้อยลงทุกคนคิดง่ายๆแล้วกัน การเทรดนะ คอนเซปต์ของผมมีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าคุณสามารถที่จะทำให้ อัตราการแพ้น้อยลง ยังไม่ต้องชนะเพิ่มขึ้นนะ แค่แพ้น้อยลง คุณก็ชนะเพิ่มขึ้นแล้วอ้าวจริงป่ะ ไม่ต้องไปบอกว่า ต้องทำให้ชนะมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือก็แค่ทำให้แพ้น้อยลงเราก็ชนะขึ้นแล้วโดยปริยายแล้ว ฉะนั้นคอนเซปต์ของผมคือทำไงก็ได้ให้แพ้น้อยลงครับ <laughs> เปลี่ยนความคิดนิดเดียว นะครับ โอเคไหม นั่นแหละประมาณนั้นนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมแล้วเจอกันในไลฟ์ถัดไปครับ สวัสดีครับ